ข้ามไปดูเหตุการณ์ปะทะกันของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกับกลุ่มค้ายาเสพติดกันบ้างนะคะ อันนี้เป็นเครือข่ายใหญ่ที่จังหวัดน่านปะทะกันถึง 3 ครั้งด้วยกันคุณสุภวรรณคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ที่เป็นหนึ่งใน คนที่เป็นค้ายารายใหญ่ก็คือนายซัดดำนะคะฉายาชื่อจริงก็คือนายว่นควรแซ่จ๋าวสุดท้ายนะคะมีรายงานว่าปะทะกับเจ้าหน้าที่ก็เสียชีวิตไปค่ะเหตุการณ์ปะทะกันเกิดขึ้นถึง 3 ครั้งด้วยกันนะคะที่พื้นที่ห้วยละเบ้ายาจังหวัดน่านครั้งแรกก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายวันที่ 21 เมษายนอีก 2 ครั้งปะทะกันช่วงสายๆค่ะกับช่วงเวลาประมาณ 16:30 น.ของเมื่อวานนี้ทางผู้บัญชาการมณฑลทหารบก 38 ทางพลตรีชัยณรงค์แกล้วกล้านะคะบอกว่าเมื่อวานนี้นำกำลังทั้งเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ 16 ชุดปฏิบัติการรวมๆแล้วก็มากกว่า 150 คนนี่แหละค่ะไปตามตัวผู้ค้ายารายใหญ่ก็คือนายว่นควรแซ่จ๋าวฉายาคือซัดดำจอมโหดเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะรับรายงานมาบอกว่านายว่นควรมักจะไปมั่วสุมซุกซ่อนสิ่งผิดกฎหมายทั้งยาบ้าอาวุธปืนสุดท้ายตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยนะคะเขารู้ตัวซะก่อนก็อาศัยความมืดเนี่ยนะคะในการหลบหนีไปได้แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ละความพยายามไล่ล่าไปต่อเนื่องนะคะจนกระทั่งนำไปสู่การปะทะกันถึง 2 ครั้งปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 2 นายส่วนนายว่อนควรนะคะสุดท้ายปะทะกับเจ้าหน้าที่ถูกกระสุนปืนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทางการยังจับลูกน้องได้อีก1รายนะคะส่วนที่เหลืออีก3รายอยู่ระหว่างการหลบหนีแต่ว่าทางพลตรีชัยณรงค์ก็บอกนะคะว่าถึงแม้นายว่นควรจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่นี้ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นนี่เป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะที่ต้องเร่งดำเนินการขยายผลเพื่อที่จะขจัดขบวนการค้ายาเสพติดให้สิ้นซากไป
ค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าขบวนการนี้เป็นขบวนการใหญ่นะคะคือถ้าดูจากสภาพภูมิประเทศในพื้นที่เนี่ยสำหรับพื้นที่ของห้วยระยะของห้วยเบ้ายาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดน่านสภาพเป็นป่าลึกมาก
ค่ะ
มีขบวนการค้ายาเสพติดตั้งแต่รายเล็กไปจนถึงรายใหญ่แล้วตัวการใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในป่าลึกแล้วชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยก็รู้ข้อมูลกันดีมาตลอดแต่ว่าถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่ทำให้ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะอย่างที่ชี้แจงกันไปว่ามีหลายส่วนแล้วเวลาที่เขาเป็นเครือข่ายรายใหญ่ไปตั้งอยู่ในกลางป่าลึกเนี่ยนะคะถามว่าจะออกมาข้างนอกบ้างหรือเปล่าก็ต้องหลบหนีเจ้าหน้าที่นะคะก็จะไม่ออกมาใช้วิธีการก็คือให้ชาวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยแหละค่ะทั้งขนน้ำขนอาหารไปให้แล้วอยู่กันไม่ได้มีเพียงแค่1รายหรือว่า2รายแต่ว่าเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็น10
ค่ะ
คนเพราะฉะนั้นก็ยากนะคะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยจะแกะรอยไปถึงเจ้าตัวได้
ค่ะและพื้นที่นี้ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ที่มักจะมีขบวนการค้ายาเสพติดลำเลียงยาเสพติดนะคะคือเป็นเอเย่นรายใหญ่เลยทั้งการขายมีคนเสพอยู่ในพื้นที่นี้นะคะซึ่งปฏิบัติการไล่ล่าของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
เป็นการปิดล้อมเพื่อที่จะทลายขบวนการค้ายาเสพติดให้ได้แม้ว่าจะสามารถจับตัวการใหญ่ก็คือวิสามัญจนเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าขบวนการมันก็ยังมีอยู่
ค่ะแน่นอนนะคะถ้าไปดูความคืบหน้าอาการนะคะของหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บไปก็คือทางพันเอกเศรษฐพลเกตเต็มนะคะที่เป็นเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 38 ตอนนี้รายงานบอกว่าถูกยิงมาที่หน้าอกซ้ายมีเลือดออกจากหัวใจนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็ถูกส่งตัวไปรับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลพระมงกุฎได้ทันเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วนะคะแต่ว่าก็ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากคณะแพทย์ค่ะเรื่องนี้ทางโฆษกกองทัพบกก็บอกมาด้วยนะคะว่าท่านนายกเป็นห่วงการปฏิบัติงานของทั้งทหารทั้งตำรวจเลยนะคะว่าได้รับบาดเจ็บกันไปก็ฝากย้ำมาว่าให้ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็กำชับไปที่คณะแพทย์ด้วยนะคะบอกว่าต้องเร่งรักษาอย่างใกล้ชิดเลย
ค่ะ ค่ะเมื่อวานโหเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีการฝ่ากระสุนที่ทางคนร้ายเนี่ยพยายามระดมยิงนะคะจนกระทั่งไปรับตัวพันเอกเศรษฐพลออกมาได้แล้วก็ทางเครื่องบินของกองทัพอากาศก็ใช้เครื่องบิน
ค่ะ
430 เนี่ยนำคณะแพทย์ครบทีมเพื่อไปรับผู้บาดเจ็บก็ทำให้สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ทันนะคะ
ค่ะ